สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในบทที่ สาม ครับ Microsoft Office Access นะ วิชาโปรแกรมฐานข้อมูลครับ สำหรับปวชปีที่ สาม สอนโดยอาจารย์กฤติเมธ โอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหารหรือพัฒน์แบคนะครับ โอเคในวันนี้เนี่ยวิชานี้เนี่ยเราจะเรียนต่อเนื่องนะครับส่วนใหญ่ในโปรแกรมฐานข้อมูลเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการปฏิบัตินะครับแต่ว่าในยุคของโควิดระบาดในยุคนี้เนี่ยเราก็เรียนแบบออนไลน์แห้งๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดเรียนตามปกติแล้วเราค่อยมาลุยเรื่องของการปฏิบัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ลงมือปฏิบัตินะ ในโปรแกรมของกลุ่มของ Microsoft Office เนี่ยมันจะมีโปรแกรมอยู่หลากหลายนะครับและโปรแกรมที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับยกตัวอย่างโปรแกรม Office ที่เราคุ้นเคยและใช้กันบ่อยก็คือ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint นะ Word ก็เกี่ยวกับเอกสารตัวอักษรข้อความนะครับ Excel ก็คือตัวเลขงานบัญชี PowerPoint คือนำเสนอ Outlook ครับอันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ Outlook ก็คือโปรแกรมที่ช่วยในการจัดการกับอีเมล อ่า OneNote ก็เกี่ยวข้องกับการ จดบันทึกนะโน้ตหรือ list รายการนะครับ Publisher ก็เกี่ยวข้องกับการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์นะครับบัตร บัตรอวยพรนามบัตรนะหรือว่าโบชัวต่างๆนะครับแล้วก็โปรแกรมที่ช่วยในการจัดการกับฐานข้อมูลก็คือ Microsoft Access ซึ่งเราก็เรียนกันนะสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนจำเป็น หลักจำเอาไว้นะครับในการเลือก หรือการคลิกเลือกแอปพลิเคชันหรือไอคอนของโปรแกรมในกลุ่มของ Office เนี่ยมันจะมีตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ครับตัวใหญ่ๆนะอยู่ในไอคอนเลยนะเราจะสังเกตถ้าหากเป็น Word ก็จะเป็นตัว W ตัวใหญ่ Excel ก็เป็นตัว X นะ PowerPoint ก็เป็นตัว P ส่วน Microsoft Access ที่เราเรียนกันในวิชานี้ก็จะเป็นตัว A นะเราก็สังเกตนะครับเวลาคลิกจะได้ไม่พลาด ทีนี้ Microsoft Access เนี่ยมันคืออะไรครับ Microsoft Access เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการจัดการกับฐานข้อมูลชนิดหนึ่งนะที่เรียกว่าโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ หมายความว่าไงครับหมายความว่าภายในภายในฐานข้อมูลเนี่ยมันจะมีตารางเล็กๆอยู่ข้างในซึ่งในตารางเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลอยู่ครับเช่นข้อมูลนักเรียนข้อมูลบุคลากรข้อมูลสินค้าข้อมูลลูกค้าอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าหากอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันมันจะสามารถเชื่อมกันได้หรือมีความสัมพันธ์กันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อกลุ่มหรือกลุ่มต่อกลุ่มที่เราเรียนกันในบทที่แล้วถูกไหมครับ เราเรียกว่าฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้จะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการรวบรวมและจัดเรียงข้อมูลจัดกรองข้อมูลหรือนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่เราต้องการได้ ซึ่งข้อมูลที่มีปริมาณมากๆ เป็นหมื่น เป็นร้อย เป็นพัน เป็นล้านเนี่ย มันสามารถดึงออกมาได้เพียงพริบตาเดียว หนึ่งนาที อ่ะ หนึ่งวินาที สองวินาที เมื่อกดปุ่มปุ๊บนะ มันก็สามารถแสดงคำตอบออกมาได้ทันที อาจจะเป็นกราฟ อาจจะเป็นร้อยละหรือตัวเลขก็ได้ ซึ่งง่ายมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Excel เนี่ย Microsoft Access มันจะเป็นขั้นสูงหรือ อ่า มีประสิทธิภาพมากกว่า Excel นะ Access กับ Excel เนี่ยมันก็เป็นพี่น้องกันนะ Excel เนี่ยก็จะเป็นน้องนะ Access จะเป็นรุ่นพี่นะครับ โอเค เราเริ่มต้นเปิดหนังสือในบทที่ สาม นะครับ Microsoft Office Access นะ วันนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างครับ เรียนเรื่องขั้นตอนในการเปิดใช้งาน เครื่องมือที่ใช้ครับ ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Access การสร้างฐานข้อมูลนะ รูปแบบของฐานข้อมูล แล้วก็การดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเก่ามาใช้ หรือฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วเอามาใช้งานนะครับ ทีนี้อาจารย์อยากให้เราดูไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมก่อนนะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าอาจารย์จะเรียงสัญลักษณ์เป็นแถบๆให้ นะ ก็คือแถวบน แถวกลางและแถวล่างครับ แถวบนแถวกลางเนี่ยมันจะเป็นยุคแรกๆของการนำโปรแกรมฐานข้อมูลมาใช้ แต่แถวด้านล่างครับ หนึ่ง สอง สาม ที่อาจารย์เขียนลงไปเนี่ย มันเป็นตัว โปรแกรมที่ยังคงใช้งานอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโปรแกรมในยุคในรุ่นของ สองพันสิบ สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบเก้า ก็ตามเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนใช้งานอยู่นะครับ สองพันเจ็ด ก็ยังมีคนใช้งานอยู่เพราะอะไรครับ เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยมันไม่มีความล้าสมัย เมื่อเราเก็บข้อมูลไปเยอะๆ ยิ่งมีข้อมูลเยอะเหมือน เหมือนเราดูหนังจีนเนี่ยนะอาจารย์ผู้อาวุโสนะที่มันมีวรยุทธ์สูงๆนะครับ อายุมากๆมีหนวดเคราสีขาวเนี่ย มันจะมีความ สามารถที่ลึกล้ำกว่าคนอื่นนะ โปรแกรมก็ Access ก็คล้ายๆกันนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เมื่อเราเก็บข้อมูลเอาไว้มากๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่โปรแกรมเก็บข้อมูลไว้มากที่มันสามารถทำได้ดีก็คือมันสามารถคัดกรองข้อมูลหรือ จัดเรียงข้อมูลดูความสัมพันธ์กับข้อมูลที่เราเรียกว่าการทำเหมืองข้อมูลหรือ Data Mining ใครสนใจลองไปศึกษาต่อได้นะครับ มันจะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของข้อมูลนะ เหมือนการซื้อสินค้าในเซเว่น ทำไมเราต้องเอาหนังสือพิมพ์เอาไว้ด้านหน้าสุด ทำไมเราเราต้องเอาน้ำไปวางข้างๆขนม ทำไมเราต้องเอา ของสิ่งหนึ่งไปวางใกล้ๆกับของอีกสิ่งหนึ่ง เรามีหลักคิดยังไงนะ เบื้องหลังก็คือเอามาจากฐานข้อมูลนะ ซึ่งเอามาจากใบเสร็จที่เราซื้อ มันจะศึกษาว่าเราซื้อสินค้าหลายๆคนที่มาซื้อสินค้าเนี่ย นะ แสนคนล้านคนเนี่ย เขาซื้อสินค้า ชิ้นที่หนึ่งแล้วซื้อสินค้าชิ้นที่สองซื้อด้วยกันเสมอ นะเช่น ซื้อเป๊ปซี่แล้วต้องซื้อน้ำแข็งนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่ก็คือศึกษาจากพฤติกรรมในการใช้สินค้าซึ่งถ้าหากเรามีข้อมูลเยอะๆมันก็จะมีความสะดวกและก็ ความ เราสามารถไปแข่งกับคู่แข่งได้นะครับอันนี้คือข้อดีนะ ต่อไปครับ เข้าสู่เนื้อหานักเรียนเปิดหนังสือตามเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยเรามาเปิดใช้งานโปรแกรมก่อนนะวิธีการในการเปิดใช้โปรแกรมเนี่ยไม่ยากครับเราก็คลิกที่ตรงสัญลักษณ์วงกลมด้านล่างครับสัญลักษณ์ Windows แล้วเลือกเอาโปรแกรม แล้วก็เลือก Microsoft Office แล้วก็เลือก Microsoft Access นะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะไม่ใช่เวอร์ชันสองพันสิบสาม ก็ได้เวอร์ชันสองพันเจ็ด ก็ได้ สองพันสิบ ก็ได้นะครับมันก็จะเป็น Microsoft Access ซึ่งมีหน้าตาหรือมีโครงสร้างเหมือนกันนะ ต่อมาครับเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะได้หน้าจอด้านขวามือนะด้านซ้ายจะเป็นแถบเมนูนะด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มไอคอนที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับทีนี้มันมีเยอะมากถูกไหมครับทีนี้วิธีการของ Microsoft เนี่ยมันจะสามมันจะออกแบบมาให้เราใช้งานได้ง่ายแต่ถึงแม้ว่ามันจะออกแบบมาให้เราใช้งานได้ง่ายแต่ถ้าหากเราไม่รู้ว่าไอไอคอนหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันทำงานอะไรได้บ้างเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะง่ายเราก็ใช้งานได้ไม่ได้ดีนะครับดังนั้นเราถึงต้องมาเรียนนะครับ โอเคเรามาดูนะทีนี้นักเรียนจะสังเกตได้นะครับว่าในหน้าถัดไปเนี่ยมันจะมีรูป สัญลักษณ์แบบนี้ให้นะแล้วมันก็จะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงหมายเลขเก้าชี้อยู่นะครับมันก็จะหมายถึงแบบนี้นะหมายเลขหนึ่งก็คือการเปลี่ยนขนาดของหน้าจอให้เล็กหรือขยายขยายใหญ่เต็มจอนะครับหมายเลขสองใช้ในการจัดการกับไฟล์เปิดปิดพิมพ์แชร์บันทึกนะแล้วก็หมายเลขสามใช้ในการกรองวัตถุนะครับหรือการพิมพ์คำสั่งต่างๆเช่นการค้นหา อันที่สี่ครับแสดงสถานะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในมุมมองอะไรอยู่ในปัจจุบันนะครับอันที่ห้าใช้ในการควบคุมแถบเครื่องมือที่เราใช้งานบ่อยๆเรียกว่าแถบเครื่องมือด่วน อันที่หกครับดูวิธีการใช้งานแต่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยตอนนี้ก็มีแต่ต้องต่อเน็ตนะอันที่เจ็ดครับการซ่อนริบบอน ไอ้แถบเมนูเนี่ยเราเรียกว่าแถบริบบอนนะครับอันที่แปดครับตัวเปิดใช้กล่องโต้ตอบนะครับอันที่เก้าก็คือปุ่มที่ใช้แสดงมุมมองต่างๆนะ โอเคคราวนี้ในหน้าแรกครับจุดเริ่มต้นในการใช้งานโปรแกรม Microsoft Access เนี่ยเราต้องมาหน้าแรกคิดอะไรไม่ออกมาหน้าแรกก่อนนะครับเราเรียกว่า Home Home หรือหน้าแรกนะครับใช้ในการจัดการหน้าจอของโปรแกรมโดยมีการแบ่งเป็นกลุ่มคำสั่ง นะแต่ละกลุ่มก็จะมีคำสั่งการทำงานแตกต่างกันหกกลุ่มด้วยกันนะครับหกกลุ่มด้วยกันจำเอาไว้นะหกกลุ่มด้วยกันมาดูอันที่หนึ่งครับกลุ่มแรกเราเรียกว่าหน้าแรก นะอยู่ด้านบนเห็นไหมที่ลูกศรชี้อยู่ตัวนี้เห็นไหมครับหน้าแรกเดี๋ยวเราจะขยับไปทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่องนะตรงนี้นะ อ่ะมาดูครับในแต่ละกล่องเนี่ยพอเราคลิกปุ่มหน้าแรกปุ๊บมันจะมีคำว่า view clipboard Sort and Filter List Text File Font โอเคเรามาดูเริ่มจากอันแรกก่อนครับ อันแรกเนี่ยเราเรียกว่าแถบเมนูมุมมองนะมุมมองก็ใช้ในการทำงานร่วมกันกับวัตถุอื่นๆในมุมมองต่างๆมุมมองที่เราใช้งานบ่อยครั้งก็คือมุมมองออกแบบกับมุมมองฟอร์ม มุมมองออกแบบคือ Design View นะครับมุมมองฟอร์มก็คือ Form View นะอันนี้เราใช้บ่อยมากนะครับ วิธีการก็คืออยู่หน้านี้นะ อันที่สองครับ Clipboard Clipboard ก็คือเป็นกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการคัดลอกวางและย้าย Copy Paste Cut นะอันที่สามครับ Sort คือการจัดเรียงลำดับนะ A ถึง Z คือน้อยไปมาก Z ถึง A ก็คือมากไปน้อยตัวกรองก็ใช้ในการจัดกรองข้อมูลตามเงื่อนไขที่เราต้องการเช่นกรองข้อมูลตามคำนำหน้าชื่อนะครับกรองข้อมูลคนที่อยู่ในกรุงเทพมาก่อนจังหวัดอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันที่สี่ครับ list text list text ก็คือเป็นกล่องข้อมูลประเภทข้อความที่เก็บอยู่ภายในแต่เป็นข้อความที่เราสามารถย่อหน้าได้หรือข้อความที่มีสัญลักษณ์อยู่ด้านหน้าแสดงหัวข้อย่อยอยู่ด้านหน้านะครับเราเรียกว่า list text นะครับอันที่ห้าครับ find แปลว่าการค้นหาหรือการแทนที่ข้อมูล อันที่หกครับ font หรือการจัดรูปแบบนะครับทำหน้าที่ในการจัดการรูปแบบตัวอักษรเช่นขนาดเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนให้หนาให้บางให้เอนขีดเส้นใต้หรือใส่สีให้กับตัวอักษรก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ มุมมองของหน้าแรกนะครับต่อไปครับกลุ่มที่สองก็คือสร้างหรือ create นะครับคลิกที่เมนูด้านบนคือสร้างนะครับมันจะมีริบบอนอยู่ข้างล่างนะโชว์มาให้ซึ่งไอ้กลุ่มคำสั่งด้านล่างเนี่ยมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่คือมีสี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่มย่อยอะไรบ้างครับ Table Query Form Report Table ก็คือตาราง ตารางก็คือเราสามารถเมื่อเราสร้างฐานข้อมูลมาแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกไปว่าในฐานข้อมูลหนึ่งในฐานหนึ่งฐานเนี่ยจะมีตารางกี่ตารางก็ได้วิธีการสร้างก็คลิกที่เมนูคำสั่งสร้างแล้วก็คลิกที่ไอคอนที่เขียนว่าตาราง ก็คืออันนี้แหละหมายเลขหนึ่งนะครับมันก็จะสร้างตารางขึ้นให้อัตโนมัติ และ นอกเหนือจากนั้นนะครับมันสามารถ เอาข้อมูลหรือใช้งานร่วมกับข้อมูลหรือฐานข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วหรือฐานข้อมูลที่มีการแชร์หรือทำงานร่วมกันก็ได้ที่เรียกว่า SharePoint อันที่สองครับ Query Query แปลเป็นภาษาไทยเข้าใจก็คือแปลว่าแบบสอบถามแบบสอบถามก็คือการดึงเอาข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลหรืออยู่ในตารางเนี่ยเอามาบางส่วนที่เราใช้งานจริงๆไม่ใช้งานไม่ต้องดึงออกมา นะ Micro หรือ Macro ก็คือการเขียนโค้ดคำสั่งเพิ่มเติมเข้าไปในโปรแกรมนะครับ อันที่สี่ครับ Form Form ก็คือการสร้างฟอร์มหรือกล่องว่างๆกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่เราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปในกล่อง หรือเรียกดูดูข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลแล้วแก้ไขลงไปในกล่องข้อความ หรือกล่องฟอร์มนั้นได้นะครับ ก็จะมีตัวช่วยในการสร้างมันด้วยนะ อันนี้ไม่ยากเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในบทต่อไปนะครับ อันที่สี่ครับ อันนี้หลายคนจะใช้งานกับโปรแกรม Access และจะปวดหัวกับเรื่องนี้เยอะมากก็คือการทำ report หรือรายงาน รายงานเนี่ยมันมีแบบสร้างเองก็ได้ หรือว่าให้ตัวช่วยสร้างให้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีตัวช่วยหรือรูปแบบในการสร้างให้อัตโนมัติ ซึ่งง่ายแต่เราสามารถ config หรือกำหนดเซตค่า ว่าอยากได้ให้เรียงตามรหัส หรือเรียงตามชื่อสินค้าเรียงตามสาขาเรียงตามภูมิภาคก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ในรายงาน แสดงเป็นเส้นกราฟ แสดงเป็นกราฟิก แสดงเป็นข้อมูลร้อยละก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ข้อมูลจากภายนอกหรือ external data ก็คือเราสามารถใช้โปรแกรม Access เนี่ยเอาข้อมูลจากภายนอกดึงเข้ามาภายในเครื่อง หรือดึงเข้ามาในโปรแกรม หรือเราเอาข้อมูลจากภายในเนี่ยส่งออกไปยังให้โปรแกรมอื่น หรือไฟล์ชนิดอื่น ๆ หรือ Access ในเวอร์ชันอื่นใช้งานได้ด้วยนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ครับมาดูวันที่ หนึ่ง เราเรียกว่าการ import นะ SharePoint export แล้วก็ collect data มาดูอันหนึ่งครับ อันที่ หนึ่ง import ก็คือนำข้อมูลเข้าหรือลิงก์ไปยังฐานข้อมูลที่มันมีอยู่แล้ว เราขอเกาะด้วย ขอดึงข้อมูลมาด้วย พอเราดูดูดูข้อมูลเสร็จแล้ว เราอาจจะเซฟไว้ หรือเราจะแก้ไขข้อมูลในนั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการอนุญาตให้เราเข้าถึงข้อมูลรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ใช้งานของฟังก์ชันหมายเลขหนึ่ง อันที่ สอง ก็คือ SharePoint SharePoint คือคำสั่งที่ทำงานร่วมกับโปรแกรมชนิดหนึ่ง ก็คือโปรแกรมที่สร้างมา หรือสร้างพื้นที่ฐานข้อมูลที่เป็นกึ่งออนไลน์ ให้เราสามารถล็อกอินเข้าไปแล้วก็ดึงข้อมูลหรือว่าเอาข้อมูลของเราไปใส่ในฐานข้อมูลออนไลน์นั้นได้ด้วยนะ เหมือนการแบ่งปันหรือการทำเป็นทีมที่เป็นฐานข้อมูลกลางก็ได้นะครับ อันที่ สาม ครับ export export แปลว่านำข้อมูลส่งออกไปสู่ฐานข้อมูลภายนอก หรืออาจจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ชนิดอื่นที่ไม่ใช่ Access ก็ได้ เช่นไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์ Excel หรือว่าไฟล์ Microsoft Word ก็ได้นะครับ อันที่ สี่ ครับ collect data ก็คือการสร้างข้อมูลหรือทำหน้าที่ในการสร้างหรือจัดการข้อมูลประเภทอีเมลนะกลุ่มต่อไปครับ กลุ่ม Database Tool หรือกล่องเครื่องมือฐานข้อมูลนะประกอบไปด้วยคำสั่งที่ใช้ในการจัดการกับฐานข้อมูล ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะระหว่างฐานข้อมูลการติดต่อหรือการใช้งานร่วมกับฐานข้อมูลโปรแกรมใหญ่ๆ เช่นโปรแกรม Microsoft เอส คิว แอล Server หรือการเข้ารหัสหรือการสร้างรหัสเข้าใช้ฐานข้อมูลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเค นี่คือหน้าตาของฟังก์ชันภายในในเครื่องมือฐานข้อมูลนะครับ อันที่หนึ่งก็คือคำสั่ง macro หรือ macro นะครับ ใช้ในการดัดแปลงหรือสร้างคำสั่งพิเศษเข้าไปด้วยภาษา Visual Basic อันที่สองคือ show และ hide show คือแสดง hide คือซ่อนนะครับ ความสัมพันธ์ต่างๆ analysis ก็คือการวิเคราะห์หรือตรวจสอบความถูกต้อง วิเคราะห์คุณภาพหรือประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ move data ก็คือย้ายฐานข้อมูลจาก Excel ไปยัง Access จาก Access เข้า Excel หรือจาก Access ไปยัง เอส คิว แอล หรือ เอส คิว แอล เข้า Access ก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือเครื่องมือในการจัดการโปรแกรม Microsoft Access นะครับ มีการแบ่งเป็นกลุ่มๆเหมือนกันนะครับ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เขียนอธิบายไปนะ เอามาดูในกลุ่มของตารางก่อนนะ หมายเลขหนึ่งครับ ก็คือรูปของตารางเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการจัดการข้อมูลในรูปแบบของการสร้างข้อมูลภายในนะครับ หมายเลขสอง Query ก็คือแบบสอบถามใช้ในการกรองหรือสร้างแบบตารางเสมือนขึ้นมานะครับ เพื่อดูข้อมูลที่เราสนใจเท่านั้นนะครับ อันที่สามครับ เราเรียกว่าฟอร์มก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องเล็กๆ ที่เรามีข้อมูลอยู่ภายในนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดหรือว่าเพิ่มข้อมูลหรือว่าลบข้อมูล บันทึกข้อมูลเข้าไปในนั้นได้นะครับ สร้างรูปภาพก็ได้ด้วยนะ อันนี้ใช้งานบ่อยมากนะครับ ฟอร์ม report ใช้ในการทำประเภทพวกรายงานนะ รายงานที่เป็นกราฟก็ได้ครับ รายงานที่เป็นตัวเลขหรือร้อยละก็ได้นะครับ อันนี้เราจะปวดหัวเรื่องนี้เยอะนะ ใส่โลโก้ใส่สัญลักษณ์พิเศษลงไปในนี้ได้นะ อันที่ห้าครับ macro หรือ macro แล้วก็ใช้โปรแกรม Visual Basic หรือภาษา Visual Basic เนี่ยสอดแทรกเข้าไปในโปรแกรม Access นะทำให้มันมีความสามารถเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เช่นใช้ในการตรวจสอบข้อมูลหรือสอบถามข้อมูลที่ลึกลงกว่าที่ Access จะทำได้ ก็ใช้ฟังก์ชันหรือความสามารถของ วี บี หรือ Visual Basic ลงไปนะครับ เรียกว่า Macro หรือ Macro ทดสอบความรู้ นิดหน่อยครับสำหรับความเข้าใจเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะ เมื่อเราคลิกปุ่มสร้างในฐานข้อมูล คลิกคำสั่งสร้างปุ๊บนะตั้งชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างกล่องพื้นที่จองพื้นที่ในฐานข้อมูลขึ้นมาหนึ่งฐาน ยกตัวอย่างให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้นะครับ ก็คือฐานข้อมูลนะ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยภายในฐานข้อมูลเนี่ยเราจะสร้างตาราง นะจะสร้างตารางกี่ตารางก็ได้ จะมีหนึ่งตารางหรือมีหกมีสิบมีกี่ตารางก็ได้ แต่ต้องเป็นตารางที่เป็นข้อมูลเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสร้างฐานข้อมูลนักเรียนขึ้นมาหนึ่งฐาน ในฐานข้อมูลนักเรียนเนี่ยก็จะมีตารางข้อมูลอยู่ข้างใน เช่น ตารางข้อมูลนักเรียน ตารางข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร ตารางข้อมูลสาขาวิชา ตารางข้อมูลผลการเรียน ตารางข้อมูลการลงทะเบียน ตารางข้อมูลความความประพฤติ ตารางข้อมูลอาจารย์ที่ปรึกษา ตารางข้อมูลสุขภาพของนักเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ในตารางทั้งแปดตารางเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับนักเรียนนะเราเรียกว่าฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นี่คือสิ่งที่เราจะสร้างด้วย Microsoft Access นะ ต่อไปก็คือการนำเข้าข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เป็น Access ด้วยกันนะครับเราสามารถคลิกที่เมนูคำสั่ง Access ตรงแถบเมนูด้านบนนะครับแล้วเลือกคำว่าเพิ่มตาราง ในเมนูเพิ่มตารางเนี่ยเราสามารถสร้างตาราง โดยตรงเป็นตารางเปล่าๆก็ได้หรือเราจะสร้างโดยการไปดึงข้อมูลมาจาก Excel หรือไปดึงข้อมูลมาจาก เอส คิว แอล Server ก็ได้เห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยเราเลือกได้หรือไปดึงมาจากไฟล์ที่เป็น text ประเภท นามสกุล ซี เอส วี ก็ได้หรือจะเป็นพวก SharePoint ก็ได้นะครับที่เขาแชร์ไว้ในอินเทอร์เน็ตนะกึ่งอินเทอร์เน็ตเราก็ดึงเอามาใช้ตามที่เราได้รับอนุญาตในการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับความสามารถในการดึงข้อมูลที่มันมีอยู่แล้วในฐานข้อมูลเนี่ยเราเรียกว่า O B O D B C นะ O D B C นะครับคือความสามารถในการลิงก์หรือเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับหรือการแบ่งปันฐานข้อมูลด้วยกันนั่นเองนะต่อไปวิธีการสร้าง Access หรือสร้างโปรแกรมสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะวิธีการก็คือไปที่ไฟล์แล้วคลิกที่คำว่า new หรือใหม่ ตั้งชื่อ คลิกลงในสัญลักษณ์ที่เป็นโฟลเดอร์เลือกว่าจะต้องเก็บฐานข้อมูลไว้ที่ไหนแล้วก็คลิกที่คำว่าสร้างจบ ง่ายมาก นะทีนี้เราต้องเลือกที่ให้ถูกครับปกติจะไม่เลือก ไดรฟ์ C นะเพราะ ไดรฟ์ C บางบางเวอร์ชันหรือว่าเครื่องที่ในห้องที่เราเรียนเนี่ยมันจะเคลียร์ทิ้งนะครับดังนั้นอาจารย์แนะนำให้เก็บไดรฟ์ D นะและคลิกปุ่มสร้างนะครับมันก็จะสร้างให้ทันที ใช้เวลาประมาณสามวินาทีเสร็จ นะ ทีนี้ถ้าหากเราต้องการที่จะดึงไฟล์จากที่อื่นมานะครับเราก็คลิกชื่อคลิกเลือกที่คำว่าชื่อไฟล์ นะเลือกว่ามันอยู่ในไดรฟ์ D หรือว่าอยู่ในไดรฟ์ C หรือเป็นไฟล์ชนิดอื่นที่มันมีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วหรือไฟล์ที่เราสร้างเอาไว้ในเมื่อวาน หรือไฟล์ที่รุ่นพี่หรือ เพื่อนในที่ทำงานมันมีอยู่แล้วเราก็เอาดึงมาใช้งานได้ก็คลิกที่ชื่อไฟล์แล้วกดปุ่ม มันก็จะดึงขึ้นเข้ามาในเครื่องของเรานะครับเราก็สามารถจัดการหรือสร้างตารางได้วิธีการสร้างตารางแบบที่อาจารย์พูดไปตอนแรกก็คือคลิกที่เมนูคำสั่งสร้างแล้วก็คลิกที่คำว่าตาราง แล้วก็เปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองออกแบบพอเปลี่ยนมุมมองปุ๊บนะมันก็ให้เรากำหนดเลยว่าเราอยากได้ตารางชื่อว่าอะไรนะมีข้อมูลที่เป็นรหัสนักเรียนชื่อนักเรียนที่อยู่อายุวันเดือนปีเกิดเพศการศึกษาชื่อพ่อชื่อแม่เบอร์โทรศัพท์นะเราก็พิมพ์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 กดปุ่มบันทึกปุ๊บมันสร้างให้เลยนะซึ่งง่ายมากเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในคาบต่อไปนะครับไม่ไม่ยากนะแต่พยายามทำเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือ การที่เราสามารถเชื่อมโยงไปยังฐานข้อมูลอื่นนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลที่อยู่ภายนอก หรือฐานข้อมูลที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราด้วยก็ได้นะครับ โดยการคลิกที่คำว่าข้อมูลภายนอก แล้วเราก็เลือกเป็น SharePoint เลือกเป็นบริการข้อมูล เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล คือโปรแกรมสำหรับสร้างเว็บไซต์นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล กับ เอช ที เอ็ม แอล มันคล้ายกันนะ แล้วก็เลือกจาก Outlook ก็ได้นะครับ อะไรก็ตามที่มันสร้างด้วย Microsoft อ่ะมันเชื่อมกันได้หมดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆ โดยเฉพาะ Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันอันนึงครับพิเศษก็คือมันจะมีฐานข้อมูลที่ Microsoft เนี่ยเขาคิดว่าเราควรเราน่าจะเอามาดัดแปลงหรือใช้เป็นต้นแบบได้นะครับ มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเลย เมื่อเราต่อเน็ตปุ๊บ เราคลิกมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่า Custom Web App เราสามารถเลือกฐานข้อมูลตัวอย่างครับที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ต นะ Microsoft เขาสร้างไว้แล้ว เขาได้ออกแบบโครงสร้างไว้แล้วครับ เราสามารถดึงออกมาทำได้เลย ซึ่งดีกว่าและง่ายกว่าครับ แต่ข้อเสียคือมันเป็นภาษาอังกฤษโดยส่วนใหญ่นะ เราก็สามารถมาดัดแปลงได้ เช่น ฐานข้อมูลคลังสินค้า ฐานข้อมูลลูกค้า ฐานข้อมูลบัตรเครดิตอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วครับ เราก็ดึงออกมาแล้วเราก็เอามาดัดแปลงให้สอดคล้องกับบริษัทของเรา โรงงานของเรา ร้านค้าของเรา ซึ่งมันมีหน้าตาที่สวยงาม มีการตกแต่ง มีการใส่รูปภาพ มีการใส่ตัวอักษร หรือว่ามีการเชื่อมโยงกันฐานข้อมูลที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่เราก็ต้องมาดัดแปลง อาจจะเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนฟอนต์ ใส่โลโก้เข้าไปนิดหน่อย เราก็สามารถสร้างได้เลย อันนี้ก็ดีครับ มันสามารถเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็สามารถสร้างฐานข้อมูลขึ้นไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตได้ด้วยครับ นี่คือข้อดีของ Microsoft สามร้อยหกสิบ อ่า Office สามร้อยหกสิบห้า นะ แต่เราก็ต้องเสียเป็นรายรายปีนะครับ ปีนึงประมาณพันกว่าบาทนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันที่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถเพิ่มเติมที่ปัจจุบันนี้มันทำให้การใช้งาน Microsoft Access เนี่ยมันมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับการทำงานในรูปแบบของอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์กันมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรบ้างครับ วันนี้เราเรียนเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Microsoft Access การเปิดใช้งานเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานนะครับ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆของ Microsoft Access การสร้างฐานข้อมูล การเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลชนิดอื่นๆนะครับ ก่อนที่เราจะจบในคาบนี้ครับ ให้นักเรียนกลับเข้าไปในบทเรียนแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ในตอนที่หนึ่งให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือได้เลย ส่วนตอนที่สองและตอนที่สามให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดลอกโจทย์ด้วย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่ง ทำลงไปในหนังสือได้เลย ตอนที่สองและตอนที่สามให้นักเรียนเขียน โจทย์และคำตอบลงไปในสมุดส่งเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลประกาศว่าโอเค นักเรียนเข้ามาเรียนในโรงเรียนได้ วันนั้นแหละให้นักเรียนเอาหนังสือพร้อมกับสมุดมาส่ง นะส่วนข่าวอัปเดตว่าเราจะเริ่มเรียนหรือว่าจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติคือนั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีประกาศให้ทาง Facebook และทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับใครมีคำถามเดี๋ยวลองไปถามคำถามในใน ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันกันในคาบหน้าสวัสดีครับ